สวัสดีค่ะ หน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ บอกเวลาเริ่มต้นหรือเวลาสิ้นสุดนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าพ่อใช้เวลาล้างรถ สี่ ชั่วโมง อ่า เขาบอกจุดเริ่มต้นมานะคะ ก็คือพ่อเริ่มล้างรถ เจ็ดนาฬิกานะคะ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น แปดนาฬิกา ผ่านไป สอง ชั่วโมงก็จะเป็น เก้านาฬิกาค่ะ ผ่านไป สาม ชั่วโมงก็จะเป็น สิบนาฬิกา และผ่านไป สี่ ชั่วโมงก็จะเป็น สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อสองค่ะ แม่ใช้เวลาไปซื้อของที่ตลาด สาม ชั่วโมงนะคะ แม่เริ่มไปเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ไป หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ไป สอง ชั่วโมงก็จะเป็น สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ไป สาม ชั่วโมงก็จะเป็น สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ขุนใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด หก ชั่วโมงเลยนะคะอ่ะ บอกเวลาเริ่มเดินทางก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงจะเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเป็น ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ผ่านไป สองนาฬิกา สอง ชั่วโมงเป็น หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ผ่านไป สาม ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น สองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ผ่านไป สี่ ชั่วโมงเป็น สามนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ผ่านไป ห้า ชั่วโมงเป็น สี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ และก็ผ่านไป ห้า ชั่วโมงก็จะเป็น ห้านาฬิกาสิบห้า นาทีค่ะ ข้อสี่นะคะ ใบบัวใช้เวลาในการอ่านหนังสือ สอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งข้อนี้เขาไม่ได้ให้มาว่าใบบัวเริ่มอ่านหนังสือกี่โมงนะคะ ดังนั้นเขาบอกจุดสิ้นสุดมาก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เราก็ถอยหลังไป สอง ชั่วโมงค่ะ ถอยหลังไป หนึ่ง ครั้งก็คือ ยี่สิบนาฬิกาห้านาที แสดงว่าถอยหลังไป สอง ชั่วโมงก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกากับอีก ห้านาทีค่ะ ข้อห้า ข้อสุดท้ายของของหน้านี้นะคะ อ่ะต้นกล้าใช้เวลาเก็บมังคุดห้าชั่วโมงนะคะ ไม่ได้บอกเวลาเริ่มเก็บ แต่บอกเวลาสิ้นสุดนะคะ ดังนั้นเราจะนับถอยหลังไปห้าชั่วโมงนะคะ จากสิ้นสุดคือ สิบนาฬิกาสิบนาที ถอยไปหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็น เก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ สองชั่วโมง แปดนาฬิกาสิบนาที สามชั่วโมง เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีค่ะ สี่ชั่วโมง หกนาฬิกาสิบนาที และห้าชั่วโมงก็คือ ห้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ สำหรับหน้าเจ็ดสิบสามนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ